เดี๋ยวลองถ่ายทางขวาบ้าง ขี่จักรยาน ถือกล้องไม่ถนัด ถือมือถือไม่ถนัดนะคะ อันนี้ยังไม่บานเต็มที่นะคะ อันนี้สวนใกล้ๆบ้านอิงค่ะ เมื่อก่อนอิงก็จะมาออกกำลังกายแถวเนี้ย กลับแล้วนะคะ มันก็เหมือนเดิมอ่ะ มันยังไม่บานเยอะ ยังไม่บานเต็มที่ ย้อนศร ชอบสีขาวอะสวยดี แถวบ้านอิงมีแต่โรงงาน ไซตามะนะคะ มีแต่โรงงานเล็ก โรงงานน้อย โรงงานใหญ่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแว่นตก แค่นี้ก่อนนะคะ แว่นตก